ครับไม่ถกผ้าถุงขึ้นมาเหนือเข่า
ชายล่าง
สีชมพูสีชมพูสีชมพูไม่ได้นะครับแบบนั้นไม่ได้นะครับต้องเอาผ้าถุงทิ้งชายลงไปถึงข้อเท้านะครับ
ชายล่างต้องยาวถึงข้อเท้านะคะไม่ให้ผ้าถุงลอยขึ้นมานะคะ
เดี๋ยวก้นโผล่นะครับเดี๋ยวก้นโผล่ผ้าถุงต้องปล่อยชายลงไปให้ถึงข้อเท้านะครับหรือว่าตะตุ่มนั่นเองนะครับไม่ถกผ้าถุงวิ่งนะครับ
ท่านใดที่วิ่งแล้วนั่งลงเลยนะคะสีไหนวิ่งกลับมาถึงแล้วนั่งลงเลย กรรมการจะได้ตรวจเช็คนะคะว่าท่านวิ่งมาแล้ว
ช่วยกันใส่ช่วยกันใส่ เอาดิเธอโดนมาเธอใส่เข้ามาเธอก้าวขาเข้ามา เสร็จแล้ว
ใส่ค่ะ
ปล่อยชายให้ลงไปถึงกระตุ่มนะครับไปถึงกระตุ่ม เอาละครับตอนนี้เหลือสีอะไรบ้างแล้วเหลือสีอะไรเหลือน้อยที่สุดครับคุณโบตอนนี้
สูสีมากเลยนะคะผอ.
โอ้โหสูสีมากเลยครับตอนนี้โอ้โหแต่ละชุมชนนี่ไม่ยอมกันเลยนะครับ
แต่ดูเหมือนสีฟ้าจะเหลือน้อยนะคะเหมือนสีฟ้าจะนำอยู่นิดๆนะคะ
เพราะนั้นสีชมพูกับสีส้มต้องเร่งแล้วนะครับต้องเร่งแล้ว
สีส้มเหลืออีก4คู่นะคะ สีฟ้าเหลือ3แล้ว
นักกีฬาวิ่งแล้วรบกวนนั่งลงนะครับกรรมการจะได้ตรวจเช็คได้นะครับ
ชมพูเหลือ3นะคะ ใกล้เคียงกันมาก
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผ้าถุงลอยอีกแล้วค่ะผ้าถุงลอยอีกแล้ว
ผ้าถุงไม่ถกขึ้นนะครับผ้าถุงไม่ถกขึ้น เอาสีชมพูสีชมพูเหลือกี่คู่ครับสีชมพู สีชมพูเหลือ2คู่นะครับสีชมพูเหลือ2คู่เอาละครับตอนนี้ ใกล้เคียงแล้วสีฟ้าก็เหลือ2คู่เอาละครับชิงชัยกันชิงชัยกัน
ชมพูคู่สุดท้ายนะคะ
เอาสีฟ้าชมพูช่วยเชียร์หน่อยเร็วโอ้โหไปแล้วครับ
ชมพูคู่สุดท้ายแล้วนะคะ
โอ้ยล้มเลยลุกล้มเลยลุกล้มเลยลุกครับ สีส้มบอกฉันก็ไม่ยอมมาแล้วสีส้มตามมาติดๆเอาละเหลือใกล้เคียงกันแล้วแล้วสีชมพู คู่สุดท้าย แล้วก็
เข้าเส้นชัยไปแล้วค่ะ
เข้าสู่เส้นชัยไปแล้ว
สีฟ้าตามมาติดๆนะคะสีฟ้า
เอาเล่นในสุดครับเล่นในสุดเล่นในสุด
เย้ สีส้มมาค่ะ
สปิริตนักกีฬาครับเล่นให้จบครับเล่นให้จบเกมครับ
เหลืออีกหนึ่งคู่ค่ะสีส้ม
เล่นให้จบเกมเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ไปสีส้มค่ะสีส้มหนึ่งคู่ค่ะคู่สุดท้าย
ปีหน้าเราจะต้องเก่งขึ้นกว่านี้